แนะนำให้ปิดไว้นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีเรื่องของการเปิดเผยตัวบนโซเชียลเน็ตเวิร์กด้วย ซึ่งทางกสทชแนะนำว่าไม่ควรใช่ไหมคะ
ครับ ครับอีกเรื่องหนึ่งก็ที่
ค่ะ
วัยรุ่นทั้งหลายนะฮะนักศึกษาชอบกันมากก็คืออยู่ในในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะโดยบางครั้งใน Facebook ใน
Facebook ค่ะ
ไลน์ ในอะไรต่างๆคือบางครั้งเขาขอข้อมูลมาก็เปิดเผย ให้ในวันเดือนปีเกิดตัวสูงน้ำหนักหน้าตารูปเลิกมีหมดนะโดยที่ไม่ได้คิดอะไรนะแต่นั่นแหละเป็นการเปิดเผยข้อมูลซึ่งผู้ที่ไม่ประสงค์ดีสามารถนำข้อมูลเหล่านั้นไปใช้ในบางโอกาสที่เราไม่รู้ตัวนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงบอกให้คิดก่อนคลิกนะฮะว่าจะทำอะไรทุกอย่างนี้ต้องประณีตต้องคิดให้ดีว่าถ้าไม่จำเป็นอย่าไปเปิดเผยนะฮะที่ไอ้ไอ้ไอ้ location อีกอย่างมันจะเป็น จี พี เอส เนี่ย นะก็จะรู้หมดคือขนาดนี้ชีวิตส่วนตัวของหลายๆท่านเนี่ย ไม่มีความเป็นส่วนตัวอีกแล้วเพราะด้วยความเต็มใจเป็นคนส่งเองนะฮะทานอาหารโหอาหารอร่อยถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปส่งเข้าอ่าเข้ากรุ๊ปก่อนให้รู้แล้วนี่กำลังจะทานอันนี้นะอ่าอยู่ที่ไหนร้านไหนอะไรรู้หมดแล้วก็ซึ่งอ่าเขาที่ผู้เชี่ยวชาญเขาบอกอย่างน้อยก็ผู้ไม่ประสงค์ดีก็จะรู้แล้วขณะนี้คุณไม่อยู่บ้านนะคุณอยู่ที่โน่นที่นี่หรือบอกหมดที่เรามาทั้งครอบครัวเลยคุณพ่อคุณแม่ก็มาเลยบอกเรียบร้อยเลยทั้งบ้านไม่มีใครอยู่อะไรเงี้ยฮะเขาก็จะทำให้อาจจะไปไปขโมยของเราได้
ค่ะ ค่ะ location ที่ไหน ค่ะ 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 ค่ะเพราะฉะนั้นอย่างที่ท่านบอกนะคะว่าทำทุกอย่างเนี่ยให้คิดก่อนคลิกจริงๆเพราะมหันตภัยเนี่ยอยู่ใกล้เรานิดเดียวแต่ในขณะเดียวกันนะคะก็อย่ากลัวที่จะใช้เทคโนโลยีถ้าคุณใช้อย่างมีสติใช้อย่างถูกต้องนะคะรับรองว่ามหันตภัยก็จะไม่เข้ามาใกล้คุณเช่นเดียวกันในโอกาสนี้ขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงนะคะขอเสียงปรบมือให้ท่านพลอากาศเอกเวชบุญศรีค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่เดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านไป